เข้าวัดกันต่อคุณผู้ชมคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะไปที่พิจิตรกันหน่อยฝ่ายปกครองจังหวัดพิจิตรค่ะเรียกว่าเป็นปฏิบัติการจู่โจมกวาดล้างพระสงฆ์นอกรีตอันนี้เกี่ยวกับยาเสพติดมั่วสุมเสพยากันและหลักฐานนี่เพียบค่ะคุณผู้ชมคะทั้งยาบ้ารวมถึงอุปกรณ์การเสพด้วยนะคะ
ไปแช็คมา ไปแช็คมา มีเหลืออีกมา เต็มที่เลยนะ ห้าอ่ะเดี๋ยวมา ไม่ต้องไม่ต้องจับ
เต็มที่จริงๆล่ะค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดพิจิตรสนธิกำลังทหารตำรวจกว่า ห้าสิบ นายปฏิบัติการจู่โจมบุกตรวจค้นภายในวัดประทมตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองพิจิตรเพราะว่ามีชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกว่าเนี่ยในวัดนี้เจ้าหน้าที่มาดูเถอะในช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีพระมั่วสุมเสพยาบ้ากัน และเจ้าหน้าที่ก็ไปตามที่ชาวบ้านร้องเรียนมาปิดล้อมตรวจค้นกุฏิพระทั้งหมดนะคะรวมทั้งกุฏิเจ้าวาดวัดด้วยพบยาบ้าซุกซ่อนในกุฏิพระจำนวนหนึ่งค่ะและมีอุปกรณ์การเสพจำนวนมากรวมทั้งยังพบปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นของกลาง ในวัดเหรอคะเนี่ย
อืม
อะไรบ้างคะเนี่ยที่เจอ นอกจากนี้ก็ทำการตรวจฉี่หาสารเสพติดกันนะคะพระสงฆ์ทั้งหมดสิบแปดรูปตรวจฉี่กันพบว่ามีพระลูกวัดมีสารเสพติดในร่างกายหกรูปเนี่ยคุณผู้ชมก็ทำการลาสิกขากันไปเลยสึกไปเลยค่ะทันทีด้วยนะคะและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพิจิตรเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนนอกจากวัดแห่งนี้แล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ยังจู่โจมไปตรวจค้นตามวัดเป้าหมายพร้อมกันทั้งสิบสองอำเภอในการปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปภายในสามเดือนตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ